สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะครับ เรามาถ่ายคลิปกันที่ร้านอะไรอ่ะอาจารย์เจี๊ยบรู้ไหมชื่อร้านอะไร
ร้านไม่ทราบค่ะอาจารย์อะไรคีรีคีรี
อะ
อะอะ
อะฮิตาคาเฟ่ป่ะ
อะอะ
ใช่ป่ะอาจารย์เจี๊ยบ
จำไม่ได้ค่ะประมาณนั้นชื่อไทยๆหน่อยค่ะ
ชื่อไทยๆนะ อาจจะมีเหตุผลก็ได้ในการตั้งชื่อนี้นะ อัดอัดฮิตาคาเฟ่
อ๋อ
นะ มันเป็นยังไงอัดอัดหรืออิฐเนี่ยเพราะว่าดูแล้วเป็นอิฐสีแดงเต็มร้านเลยร้านนี้ เหตุผลที่มาร้านนี้เพราะว่าอิฐสีแดงเนี่ยแหละ มันดูโบราณแล้วมันก็ยังไงรู้ไหมฮะ มันใกล้กับเจดีย์หรือ อะไรนะสิ่งปลูกสร้างสมัยอดีตอะ
ค่ะเป็นโบราณสถาน
อืมซึ่งมันเข้ากันเลยนะเพราะหน้าร้านเนี่ยเป็นจุดแบบนั้นนะแล้วก็เขามาทำร้านให้มันเป็นสีแบบนี้ด้วยซึ่งผมว่ามันเข้ากัน วันนี้ก็เลยได้มีโอกาสมาอัดคลิปตอบคำถามใน วิวสวยๆเลยนะอาจารย์เจี๊ยบ
ค่ะ
ซึ่งเจ้าของร้านนี่ก็รู้จักเราด้วยนะมาทักทายเขาบอกว่าเขาก็เป็นเจ้าของสำนักงานบัญชีด้วยแล้วก็มาเปิดร้านซึ่งเป็นเจ้าของร้านที่นี่ด้วยนะฮะ อยู่ที่เชียงแสนนะครับจังหวัดเชียงราย ก็ มีท่านหนึ่งเขามาถามผ่าน TikTok เขาบอกงี้ ถ้าไม่ได้จบด้านบัญชีจบ ปริญญาตรีทางด้านบริหารธุรกิจ สามารถไปจดขึ้นทะเบียนได้ไหมคะ จดขึ้นทะเบียนนี่น่าจะหมายถึงไปจดทะเบียนเป็นผู้ทำบัญชี มีไลเซนส์อ่ะอาจารย์เจี๊ยบ
ค่ะ
แต่เขาจบแค่เพียง ปตรีบัญชีผมก็เลยถามว่าอ่าแล้วคุณเรียนปวสไหม
จบปตรี ปตรีจบอะไรคะ
เออ เขาบอกว่าเขาจบปตรีบริหารถูกไหม
ค่ะ
ผมก็เลยถามต่อว่าบางทีคุณอาจจะจบปวสบัญชีก็ได้ว่าเขาจบปวสบัญชีไหมเขาบอกว่าเขาจบปวสมาเหมือนกันแต่ว่าจบปวส คอมพิวเตอร์
ค่ะ
แบบนี้ขึ้นทะเบียนทำบัญชี ได้ไหมอยากจะเป็นผู้ทำบัญชีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะขึ้นทะเบียนเป็นผู้ทำบัญชีไม่ได้นะคะถ้าวันนี้เราไม่มีวุฒิปวสบัญชีหรือว่าไม่มีวุฒิปริญญาตรีการบัญชีค่ะเพราะว่าทั้งปวสการบัญชีและปริญญาตรีการบัญชีเท่านั้นถึงจะสามารถขึ้นทะเบียนเป็นผู้ทำบัญชีได้
อืม โอเค
นะคะ ถ้าวันนี้เราอยากจะมาทำมาหากินในสายวิชาชีพบัญชีอยากจะเป็นผู้ทำบัญชี
อืม
นะคะก็แนะนำให้ ไปเรียนบัญชีเพิ่มนะคะ ซึ่งการเรียนบัญชีเพิ่มนั้นอาจจะเรียนในวุฒิปวสหรือปริญญาตรีการบัญชีก็ได้
อืม
นะคะ หรือวันนี้คุณอยากเอาง่ายหน่อยนะคะคุณอาจจะใช้วิธีการเทียบโอนก็ได้ไม่ว่าจะเทียบโอนไปปวสหรือไปปริญญาตรีการบัญชีค่ะถ้าวันนี้เราบอกว่าเอ้ยไปปตรีเลยดีกว่ามันจะได้แบบว่าสูงสุดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะใช้เวลาเรียนประมาณสักสองปีครึ่งค่ะ
อืม อ่า หมายถึงว่าอาวุธปตรีบริหารไปเทียบโอนเป็นวุฒิปตรีบัญชี
ค่ะ ใช่ค่ะ
จะใช้เวลาประมาณสองปีครึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าต้นทุนมันอาจจะเรียนแพงกว่าที่คุณจะไปเทียบโอนปวสบัญชีไหมเพราะปวสบัญชีก็สามารถไปขึ้นทะเบียนเป็นผู้ทำบัญชีได้
อาค่ะก็ ปวสขึ้นทะเบียนได้แล้วก็ค่าเทอมก็ค่อนข้างถูกกว่าปริญญาตรีค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ
จบง่ายกว่าด้วยไหม
จบง่ายกว่านะคะแต่ว่าการเป็นผู้ทำบัญชีก็จะเป็นผู้ทำบัญชีได้ในกิจการ เอส เอ็ม อี เท่านั้นก็คือมีรายได้ไม่เกินสามสิบล้านบาทมีทุนจดทะเบียนไม่เกินห้าล้านบาท
อันนี้คือการอั้นสำหรับการเป็นผู้ทำบัญชีที่มีวุฒิปสบัญชีเท่านั้น
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นปตรีบัญชีเลยล่ะเป็นผู้ทำบัญชีจะเซ็นงบแบบไหนได้บ้าง
โอ้ได้ทั้งหมดเลยนะคะไม่มี limit ไม่มีการอั้นเลยค่ะตรงนี้เราก็ลองเทียบเคียงลองดูนะคะว่าเราเหมาะกับปวสบัญชีหรือว่าปริญญาตรีการบัญชีค่ะ
โอเค แต่สำหรับผมนะฮะผมมีมองว่าไหนๆคุณจะไปสายบัญชีแล้วผมแนะนำว่าให้ไปเทียบโอนปตรีบัญชีดีกว่าเสียเวลาสองปีครึ่งคุณก็ไปขึ้นทะเบียนเป็นผู้ทำบัญชีแล้วก็เซ็นได้ทุกงบเลยในฐานะผู้ทำบัญชีและถ้าเกิดคุณพลั้งตัวไปอยากจะเป็นผู้สอบบัญชี คุณก็สามารถไปเป็นผู้สอบบัญชีภาษีอากรก็ได้หรือผู้สอบบัญชีรับอนุญาตก็ได้ก็ไปตามเกณฑ์ที่เขากำหนดเอาไว้ดังนั้นถ้าเกิดปตรีบัญชีก็จะได้ไปได้ หลายๆทาง
ค่ะ